การชกระหว่างคนหนุ่มกับคนแก่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับท่านเห็นไหม บางครั้งคนแก่เป็นมวยกว่านะครับก็ต้องต่อให้ต่ออายุให้นะครับนะต่อให้เขาอายุน้อยกว่าเห็นไหมดูสิครับท่านดูสิดูสิดูคุณปู่คนนี้ไม่ธรรมดาโอ้โหเห็นไหม เอาเข้าข้างกระไตดังป่งหลังแหละเอา ถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบนะครับที่อายุมากกว่าแต่ฝีมือดีกว่านั่นเองเห็นไหมนั่นนะโอ้โห แต่คู่นี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ดูสิครับคนแก่แบกน้ำหนักสามสิบกิโลกรัมนะครับท่านหรือหกสิบหกปอนด์สำหรับต่อไปนี้นะครับเป็นการชกกันระหว่างคุณปู่ชาญณรงค์เกียรติมงคลนะครับอายุหกสิบปี <laughs> ไม่ธรรมดาแน่นอน สำหรับคู่ชก โต้งศักดิ์ ห้วยหมากมวยไทยยิมนะครับสำหรับการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดขอนแก่นนั่นตัว เอาล่องเบิ้งพอใหญ่ <laughs> อาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของน้องเรมินะและน้องรีนะนะครับแก่นนรสิงห์ กรรมการก็เรียกทั้งคู่มา สันบ่ไหวกับเศร้าเด้อพ่อใหญ่เด้อ <laughs> เอาพวกน่ะเห็นบ่ มีการย้ำมาแล้วไปขินหน้าแข้งปั๊บเลยลงหันเอาคนนี้ก็มีการวางเดิมพันนะครับเอาว่าจากไหนยกแรกเริ่มขึ้นนะตัวกรรมการได้สัญญาณชกอีกครั้งหนึ่งเอาพ่อใหญ่ขยับเข้าหา <laughs> เอาพวกอะไรเห็นบ่เอาเอานั่นน่ะเอานั่นเฮ้ย <laughs> เอาบ่ได้จังหวะนะครับเนาะเอาแกเป็นมวยนะครับพอจะเตะแกผลักเลยนะ เนี่ยถ้าเตะเมื่อกี้ก็ไว้หงายหลังแล้ว มันธรรมดาทีนั่นขยับเข้าหาตัวน่ะเอานั่นน่ะอุ้ย โชว์ปล่อยขาดแล้วระวังเด้อ <laughs> เฮ้ยระวังไหนว่าจังไหนตัวโอ้ยตีเข้าหน้าท้องกันแล้วเอาโต้งศักดิ์นะครับ โต้งศักดิ์ห้วยหมากมวยไทยยิมนะครับเนาะ สำหรับมุมน้ำเงิน เอา พ่อใหญ่จดจดจองจองเอาพ่อใหญ่ชาญณรงค์เกียรติมงคลนะครับ ถ้าจะพูดตามความเป็นจริงนะครับสำหรับชาญณรงค์เกียรติมงคลนะครับเป็นอดีตยอดมวยดังนะครับท่านเนี่ยสำหรับพ่อใหญ่นี่ว่า <laughs> ว่าธรรมดาถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นแชมป์รุ่นใหญ่นะครับ ของ ลุมพินี ก็ต้องขออภัยนะครับถ้าถ้าจำผิด เอานั่นเห็นบ้านตัวเอาว่าจังไหนโต้งศักดิ์สำหรับโต้งศักดิ์นะครับก็อายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับเอาสี่สิบเอ็ดกับหกสิบเอานั่นเห็นบ่ศอกวางได้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เอานั่นโอ้ยถัดมาล่ะเอาล่องเบิ่งที ถ้าดูรูปร่างเนื้อตัวการฟิตซ้อมนะครับนะก็น่าจะสู้พ่อใหญ่ไม่ได้นะดูว่าอุ้ยกำเป็นลันลัน เอาว่าในตรงสักถึงตีเขาหน้าท้องแล้วเอาตีเขาหน้าท้องโอ้ยว่าจังไรว่าจังไรตัวเอานั่นน่ะเออล็อกได้แล้วเอาแทงเขาว่าโอ้ยเอาโดนสวนโดนสวนตัวโดนโอ้ยวางไหนพ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วเอาล็อกมึงที่โอ้ยตรงสักตรงสักหนาลาแล้วเอาเอากรรมการเอามัดยก <laughs> เอา เอาก็ไม่รู้ใครเป็นต่อเป็นรองนะครับในเวทีนะ แต่เชื่อว่านะครับพ่อใหญ่น่าจะเป็นมวยซุ่มนะ ไม่ซุ่มยังไงล่ะครับ ชาญณรงค์เกียรติมงคล เอากำมาแล่ยกที่ซองเนาะครับเอาอุ้ยพ่อใหญ่เด้งเสียกแล้ว เอาเห็นว่าถีบมันบ่ถือโอ้ยเอาออกอาวุธแต่ละทีนะครับเนาะ บ่เป็นตะยั่งอะนะนั่นเอานั่นน่ะนั่นเห็นว่าเตะขาตัวเฮ้ยเฮ้ยคือบ่เตะรัดแล้วงั้นอันนั้นพ่อใหญ่สวนเนาะ ล่องเบิ่งจ้วงกันแล้วพ่อใหญ่ เอาชั่นลงนะครับเนาะ เอาขยับเข้ามาตีเข้าหน้าท้องโอ้ยตีเข้าหน้าท้องโอ้ยยิงแขนเรายิงแขนเราโอ้ยฟันศอกฟันศอกเอาจือซองละว่าอย่างไรว่านี่ตรงซักตรงซักโอ้ยโอ้ยนั่นน่ะโอ้นั่นเห็นบ่เห็นบ่โอ้ยเห็นบ่โอ้ยเป็นแต่บ่เป็นแต่ยังโอ้ยบ่เป็นแต่ยังพี่น้อง ตีครับตีแน่ เอาน่ะ เอาเจอสวนบ่เจอสวนบ่เอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง <laughs> เอาเอาแบกน้ำหนักสามสิบกิโลนะครับหกสิบหกปอนด์ตีเขาหน้าท้องเอาตีเขาจูมปากเอาว่าแต่ไหนไปเลยตีเขาจูมปาก <laughs> เอาเอาเอายืนแล้วยืนแล้วต้องซักเอาว่าแต่ไหนต้องซักปากเขียวแล้วเอา ว้ายพี่น้องเอ้ยอุ้ยเห็นบ่ <laughs> โอ้ยเฮ้ยกองก้นกุดจุดเอาลูกขึ้นมาได้นะครับเรากรรมการนับ เอาว่าแต่ไหนต้องซักโอ้ยเอาหมดแรงแล้วครับเนาะเอา ล่องเบิ้งอะไรก็พ่อใหญ่เอาตีเข้าไปเห็นตัวเอาเอาตรงซักโอ้ยโอ้ โอ้ยทั้งศอกเขาขีดแต่แล้วเอาว่าจากไหนตัวพ่อใหญ่ลุกขึ้นมาก็สวนเลยล่ะสวนเลยล่ะเอาโอ้โหเอาออกอาวุธได้รุนแรงนะครับเห็นบ่สันเตะใส่ตัว เอาเอาแต่พละกำลังบ่มีเอานั่น <laughs> ตีเข้าหน้าท้องตัวพ่อใหญ่เฮ้อเอาถึกถีบเอาไว้ไหนพ่อใหญ่พ่อใหญ่ตีเข้าไปนะตีเข้าไปตัวเอาระวังศอก <laughs> เอา เขาตีสองมาแต่ละบาทเป็นแต่เป็นแต่ตายนะพวกนะเห็นว่าเตะใส่แต่ละเทีย เอาแต่ออกอาวุธได้ได้แรงนะครับเอาเจอศอกเสียนวางไหนแตกวะแตกวะพ่อใหญ่ลุยเข้าไปเห็นตัวเอา <laughs> โต้งซักเอาโต้งซักถอยกรูดไม่เป็นขบวนนะครับเนาะเอากอดไว้เห็นแล้วเออเอาเห็นอนาคตแล้วเอา เอาเหมือนยกที่สองนะครับเนาะเอา พี่เลี้ยงก็ขึ้นมาให้น้ำแล้วเอาต่อไปเป็นยกที่สามตัว ที่ธรรมดาหรือ ชาญณรงค์เกียรติมงคลอ่ะ ถ้าจะนับรุ่นกับมวยดังๆนะครับก็ก็ยังไม่นานนะไม่แก่เท่าไหร่นะ ก็หลังพิมาศ หลังสามารถหลังดีเซลน้อยสองสามปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยดัง อันนี้ก็คือน้องเรมินะนะครับพี่สาว น้องสาวก็ รีนะแก่นนรสิงห์ สมัยก่อนผมก็เคยไปคอมเมนต์นะครับนะที่ คุณพ่อ บุญถึงแก่นนรสิงห์นี่ได้เอามาโพสต์นะ ลูกสาวคนเล็กชกกับผู้ชาย ผมก็บอกว่าน่าสงสารนะ แล้วพ่อเขาก็ตอบว่าถ้าไม่ให้ชกเนี่ยเขาจะร้องไห้นะเขาชอบชกมวยนะ ชอบชกมวยตั้งแต่เด็กเอาก็มาแล้วยกที่สามนะเห็นไหม เอาว่าจังไหนเห็นตัวเอาคะแนนคะแนนตามหลังนะครับเนาะเอาโต้งศักดิ์โต้งศักดิ์เขาขยับเข้าหาเอาจะเอาคืนเอาเสียนับนะครับเนาะเอาพ่อใหญ่ว่าเลยเอาศอกทัดมาเอาทัดมาละทัดมาละเข้าไปเอาพ่อใหญ่ว่าไง เพื่อนเอ้ยเอา โดนจ้วงเขาหน้าท้องเอาตีหน้าท้องไหม ขี่พวน อะไร เอาถึงแตกหรือยังไงเอานั่นเอานั่นเห็นบ่ ก้นขี่ทางแบบเลย เอาขยับเข้าหาอันตัว ชานรงค์เกียรติมงคลนะครับเนาะเอาเตะ เตะขาเอาประสานหน้าแข้งกันนะครับเนาะ เนื้อ เอาเลยก็เดิมพัน มีเดิมพันนะครับก็ได้ยินว่าสองหมื่นหกเลยกัน เอาสบายแล้วเอายกที่สามสงสัยจะต่อยกัน กี่ยกนะน่าจะสามยกหรือห้ายกนะไม่ได้ดูนะครับนะเอา เอานะเห็นว่าโอ้โหเอาเฮ้อ นับไหมเอาไม่นับนะครับเนาะว่าเป็นลูกเสียหลักเอาน่ะทัดมาล่ะ เอาน่ะฟันศอกกันตัว ที่ธรรมดาที เอา เฮ้อ อะไร แตกหรือยังไง อ้าว โดนศอกนะครับเนาะเอาหมอ แพทย์ขึ้นมาดูอ่ะไม่เป็นไรแล้ว อันนี้ก็คือยกที่สามนะครับ ปวดเห็นว่าพญายสลอนได้นับแล้ว เอาขยับเข้าหา เอาโต้งซักเอาโต้งซักนี่ท่าทางจะหมดแรงเอาเตะโอ้ เอาตีว่าเป็นแล้ววะนี่ เออเหมือนแห้งแล้วโต้งซักอ่ะเออ ลองเบิ้ง อันนี้ก็ชกอยู่ขอนแก่นนะครับเราไม่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับเนาะ อำเภออร่อย เอาขยับเข้าหาแหละเอาเตะ เอาแข่งประสานกันนะครับเอาเมิดยกที่สาม อ้าวสงสัยต่อยห้ายกนะครับ ก็น่าจะยกละสองนาทีหรือยังไง สิมันสองนาทีแล้วพวกหมอเนี่ยสิเป็นลมแล้ว โต้งศักดิ์ห้วยหมากมวยไทยยิมนะครับ อ้าว ต่อไปก็ยกซี่ทันตัว สำหรับ สำหรับคุณปู่ยังไม่ถึงคุณปู่หรอก หกสิบปีนี่ก็น่าจะเรียกคุณลุงนะครับ ก็เป็นนักล่าเดิมพันด้วยเนี่ย จำไว้ให้ดี อะไรเห็นบ่โต้งซัก ประกบเข้าแหละพวกเอา ถัดมาล่าเอาเจอมัดสวนเจอมัดสวนลองเบิ้งเอา เอาเอาไปเอามาแรงปะทะเป็นรองนะครับเนาะ เพราะว่าหนักไขมันเหรอ เอาน้ำหนักเยอะกว่าแต่ว่าหนักไขมัน เอาเมื่อละโต้งซัก <laughs> เออเอาเสียนับแล้วครับเนาะตอนนี้ก็เป็นต่อเป็นต่อสุดกูแล้วสำหรับพ่อใหญ่วะ ชาญรงค์เกียรติมงคล เอา เอาคะแนนเป็นต่อนะครับแต่เป็นฝ่ายขยับเข้าหาละซินอกกันแล้วพ่อใหญ่ว่าเว้ย มันให้บอตีเขาลำโตกันนะ เอาว่าจังไดเอาเตะซ้ายตัว โต้งซัก <laughs> เอาบอก บ่ให้เขาเอาละเห็นบ่เจอมัดดัก <laughs> ศอกกับมัดนะครับเอาว่าจังไดเอานั่นน่ะเอานั่นเอานั่นน่ะ <laughs> เอาถือเขาอยู่ข้างอ่ะป้าที่โทมึงอยู่ข้างกูตีคนว่าเห็นบ่เห็นบ่ตัวเอาจ้วงทำไมเฮ้อเฮ้อเอา เอาน่ะเอาหัวต่ำเราเนี่ยเอาวางในพ่อใหญ่ เอาถือเขาหัวต่ำว่างั้นวิ่นมองเอาน่ะเห็นบ่ <laughs> โดดฟันศอกเอานั่นโอ้ยเอาเจอศอกนี่น่ะเฮ้อเอาโดนศอกเข้าคางกระไต ว่าจังไหนเฮ้อ เอาเอาหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว <laughs> โอ้ ปากเขียวแล้วพี่น้องโอ้โอ้โอ้ บ่ไหวแล้วเอาดูอาการนะครับเนาะ <laughs> กรรมการต้องยุติการชกแล้วโอ้ย บ่เริ่มหายใจทั้งเหงียกแล้วไหมเนาะ โอ้ย หัวใจไหวแล้วคนอ้วนเอาผลก็ปรากฏว่านะครับเนาะ คุณปู่ชาญณรงค์เกียรติมงคลนั่นแหละ เอาชนะน็อกโต้งศักดิ์ห้วยหมากมวยไทยยิมนะครับเนาะ อันนี้ก็บุญถึงแก่นนรสิงห์ เป็นพ่อเป็นบิดาของเรมินะกับรีนะนะครับ อ่าเดี๋ยวก็โตเป็นสาวนะ แล้วก็ทำเสื้อทำอะไร ทำเสื้อทำปลาแดกบอง ทอดเนื้อย่างเนื้อเสื้อแฟนคลับขาย เอาวางเลยพ่อใหญ่ อันนี้แกก็ชกเดินสายชกนะครับแถวภาคอีสานนะฮะเนี่ย เดิมพันนะ ถ้าใครไม่แน่เนี่ยโอ้โหโดนน็อกกันแล้ว ลองบางที เอาเนี่ยก็แนะนำสินค้าหน่อยนะครับนะ เสื้อแฟนคลับนะ เนี่ย อ้าวใครสนใจนะครับก็สั่งเข้าไปได้นะ เรมินะนะคนพี่เรมินะคนน้องก็รีนะนะครับแก่นนรสิงห์นี่ก็เนื้อแดดเดียวแล้วก็ปลาแดกบองอันนี้ก็ไลน์เฟซบุ๊กและ Google นะครับ
ว่าเป็นเจ๊กละมาอยู่เมืองไทยละมาจากเมืองจีนละมาอยู่เมืองไทย เป็นเจ๊ก มาอยู่เมืองไทยมาจากเมืองจีนมาอยู่เมืองไทยเนื้อเป็ดอ้วก็กินได้เนื้อไก่อ้วก็กินดีลูกชิ้นอ้วก็กินได้ทอดไข่อ้วก็กินดีแต่ไม่มีหัวอยู่ไม่ได้
มันคือว่าจังไหลมาเฮ็ดแนวนี่เพ่งก็เอาแต่ใส่มาลองเนี่ย มันเหยียบย้ำของจริงนี่ ได้ยินได้ฟังว่าท่องสุดท้ายว่าฮะ ว่าสั่งว่ามีอย่างอ่านเก็กอยู่บ่ไรอ่ะ ฮะ คือจังไรว่าเก็กเป็นของล่ามกจกกระบังประมาณนั้น เออ เอาวางห่างเปิดหนังตะลุ่งไว้ลืมปิด
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
Burası Maşa.